องแม่งนั่นออก
<laughs> แมนครับจัดการให้ผมได้เด้อ
ได้เลยได้เลย
ไปไป
เมียบ้านตัวเฮาเมียตามมามา
ไป
โอ้ยได้บ่เนาะเงิน
มึงเอาอีไหนมึงมา มึงเอาอีเสียดำเด้อกูเสียอีไล่ไล่
หืม
เอาอีเสือดำๆแล้วมันจะมั่มดี
ไป เอาไปก่อน ไป
นอดอีหาผู้บ่าวอย่างมา
เอาให้จังไหนบัดเนี่ย
อ้าวมึงจะปล่อยให้ค่อยหลอดน้อยนอนจังใดล่ะ
มาแต่อีสุพี่อีสุนี่อยู่นั่นนี่อีโสเพศนี่ยืนจะเทินอยู่นี่คือว่าเอาจักเทียนนะนี่
บ่ได้แถมเป็นแม่เล่าตี จีบมาเลยนอดจีบมาเลย
จีบอะไรบอก
เออ
เฮ้ยอีหาว่าเรื่องจีบผู้บ่าวจับหางหูดมันเผางูสิง
เออมึงบอกสู้
เบิ้งกูจีจีบให้เบิ้ง
จีบสู้กูฟังเนี่ยกูบ่เคยจีบสักเทีย
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาครั้นี้ก็พกหำมาด้วย เฮ้ย
เมื่อเห็นเขาปาดออกไปเงี้ย
จีบผู้บ่าวเนี่ยมันต้องมีพญามีตรงโตย
ตรงตัวคือหำเนี่ย
โอ้ยอีขี่ขาคิดไปแต่แนวเดียวนะมึงเนาะ โอ้เนาะอายเอ้ย
โอ้
สิบปีลำสาวปีลำอยากสาวห่ำมาต้มปนเบิงเด ต้มสองน้ำสามน้ำคือสิหย่ำเปื่อยดีตัวละอาย
ลานังเอ๋ย นาคือผีคือเจ้า ผู้ให้คือเจ้า
จะมากูสินะ
อายอยากเอาเมื่อนสอนนอนบานผีปิดประตูข้างนั้น อัดประตูข้างนี้ เอาขี่และท่าเจ้าบางเรียกคือสีมวนล่ะนะ
โอ้ยมักเล่นขี่กับบ่บอก โอ้ยเนาะพี่ขันน้องได้กับพี่สิบ่ให้เสียหอดแบงบ่ให้แต่งพ่อสัตตะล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 ะ
มันเรียนที่ว่าดีเถอะ
ขันพ่อใจให้ตามมาสิบ่แพ้ไก่เนื้อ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 
โอ้ยไม่น่ากระทำสมบูรณ์
สิมักชอบดมคัน ว่าแต่ใช้พอใจ ขอให้ยื่นมือใส่ มักบันไดให้อายยืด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  มาแม่ที่รับรองเอ้ย เดนอ นี่ ไปแล้วอีหา
เขาท่า เขาท่าของมึงนี่ตัวน่ะ
ไม่แลกผีดีก็เว
เออไป แยกกูบานเนี่ย